หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เก่งมากเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมารีวิวทำไอติมกันนะคะ มาเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ มีอะไรบ้าง อืม อุปกรณ์นะคะนี่เราก็จะมีแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ไอติม แล้วก็มีน้ำ ตัวนี้เราจะมารีวิวจากนี่น้ำหวานเฮลซ์บลูบอย แฟนต้า น้ำเขียว น้ำส้มนะคะ แล้วก็โอวัลตินที่สมาร์ท มา เดี๋ยวเรามาเตรียมกันก่อนนะ อันแรกก็จะเป็นน้ำแดง ตัวนี้น้ำแดงแม่ผสมมาแล้วนะคะ เป็นน้ำเขียว
อะไรอีก
น้ำเขียว
จับได้แหละอะไรดีอีก
อ่ะ ตัวนี้แม่จะแบ่งใส่แก้วมานะ ให้เด็กๆเอาไว้ดูด จะได้ง่ายๆ จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ
งั้นขอชิมหน่อย
แล้วก็น้ำส้ม
กินเลยได้ไหม
กินเลยเหรอ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยกินลูก มา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโอวัลตินที่สมาร์ท ตัวนี้เด็กๆชอบมาก
อืมกินได้ได้ไหมจ๊ะ
อ้าว มาเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูดใส่แป้นพิมพ์กันนะคะ
หนูค่ะด้วย
อ่ะ หนูเอาเราจะมีปลา มีผีเสื้อ
ของของหนูจะเป็นผีเสื้อค่ะ
อ่า โอเค อ่ะ เรามาดูดช่วยกัน
อื
อ่ะ น้องพิมพ์ทำเลยลูก
ม ดูดูดู
โอ้ ระวังหก อ่ะ เดี๋ยวแม่จะดูด แม่จะดูดน้ำส้มนะ
ขอขอเอาสีสันสดใสเลยได้ไหมอ่ะ
น้อง น้องพิมพ์เป่าฟองก่อน เป่าฟองแล้วก็ดูดขึ้นมาลูก อ่ะ ดูดขึ้นมาดูดได้ไหม เออ โอเค
ขอเอาสีสันสดใสเลยได้ไหมเออ
โอเค ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาแล้วหนูก็ปล่อยใส่ตัวปลาลูก ได้ไหม โอ้ย ตายตายตายเลยเทะ แม่ แม่ดูดเยอะไปนะคะ มัน มันหก เอาใหม่น้อง อ่ะ โอเค น้องพิมพ์โอเคแล้ว
เอามาดิ
โอเค โอเค ให้แม่ลองดู แม่ลองมั่ง
โอเคโอเค
อ่า
เห็นไหมมันก็ไม่หล่นแล้วเอาสีสันสดใสเลยได้ไหม
แล้วก็ เออ เดี๋ยวแม่เราเอาไม้ใส่สิ
อุ๊ย
มันต้องเอาไม้ใส่ลงไปด้วย
เดี๋ยวจุ่ม ถ้าไม่เอาไม้ใส่เลยหรอก
อืมแม่เอาไม้ใส่มันจะแม่เอาไม้ใส่ให้ เอาหลายๆน้ำลูก
เอาหลายๆน้ำ อุ้ย หนูทำหกเหมือนแม่แม่หยุดย้อยไปตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ แม่แม่ต้องใส่ ต้องใส่ไม้ก่อนแล้วมันจะได้น้ำจะได้ไม่หก เอาไหม
มันมันหยดย้อยมาตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อเอาเดี๋ยวแม่ใส่ไม้ให้ลูก ไหนไหนไหน
เนี่ยเอาทิชชู่ออก นี่ก่อน ยังใส่ลงได้ไหมมันจะลงไหมอ่ะ
อ่ะลูก
เห็นไหมมันก็มาแหละ
เออมันก็ไม่เละนะ
มันก็มาเล็กแถวนี้แต่ไม่เล็กกว่า ขอดูน้ำเขียว มันไม่เลย
ยากเลย ได้ไหม
โอ้ยมันโลเละเทะไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็น
ใส่น้ำไหนอ่ะน้ำเปล่าเหรอ
ไม่เนียนลูกใส่น้ำสีสีนี่ไงหนูก็เลือกเอาจะเอาสีอะไรบ้าง
มันก็มาหนูหนูขอเอาสีนี้กับสีนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นกิจกรรมให้เด็กๆทำช่วงช่วงปิดเทอมกันนะคะ
ดูให้นี่สิ
เด็กๆจะได้ไม่เบื่อ
กลายกลายเป็นน้ำ
โอ้เอาผสมกันเลยเหรอลูก
ก็ก็หนูอยากเอาน้ำเป๊ปซี่นี่นะ
อ่าโอเคใส่ไปเลยค่ะ
ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นน้ำเป๊ปซี่บ้างล่ะ
เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเราค่อยมาลองน้ำเป๊ปซี่กันนะลูกมาเสร็จหรือยังมาแม่ช่วยใส่ นี่ใส่ให้เต็มเต็มตัวแบบนี้นี่น้องพิมพ์นี่ใส่ให้เต็มเต็มตัวปลาแบบนี้ แบบนี้เลย
ก็ที่ทำ
เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อย
น้ำส้ม
นี่น้ำส้ม
มาโอเค เด็กๆตอนนี้เต็มแล้วเดี๋ยวแม่เอาไปแช่ตู้เย็นกันก่อนโอเคไหมคะเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นกันก่อนนะคะเดี๋ยวแข็งแล้วเรากลับมาดูกันว่าไอติมของเด็กๆจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ย มาเสร็จแล้วเรามาแกะกัน
อันนี้
มาเรามาช่วยกันแกะ
อันนี้ก่อนแต่แต่ว่าหนูอยากเอา
อ่าเอามาแกะใส่จานกันลูก เออ
ป้าจะเสร็จ
นี่โอ้เราได้
นี่ไงกวางขา
อืมเราได้หลายตัวเลย อร่อยไหมน้องพิมอร่อยไหมลูก
อร่อย กวางเรนเจียอร่อย
<laughs> กวางเรนเดียร์
อุ้ย
อืม น้องพิมพ์ชิมทุกตัวแล้วเหรอ
นี่หยิบเอง
โอ้โห
มันมันมันกำลังจะหล่น
ดูตัวนี้สินี่ ตัวนี้เป็นสองสีเลยน้องพิมพ์ดูสิเนี่ยน้องพอใจดูสิ เห็นไหม
อุ้ย ผีเสื้อตัวนี้มันหมุน
อ่า ดูสิเนี่ยตัวนี้ก็มีหลายสีเนี่ยใช่ไหมที่หนูมิกสีกันน่ะ ดูสิอร่อยไหมคะอุ้ย อืม อืม อืมอร่อยไหมคะน้องพิมพ์
อร่อยขังก็เป็นดอกไม้
อืม อืม
โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆกินไอติมกันก่อนนะครับ
อุ้ย บุ๋ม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 
อุ้ยหลุด